สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาให้อาหารไก่ยามเย็นอีกแล้วเนาะ ให้อาหารไก่ยามเย็น เลิกงาน 5 โมงเย็น มาให้อาหารไก่ครับนี่ ก็ ไก่ตัวไหนเนาะนี่ ไก่ที่มีน้าท่านหนึ่งอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์นี่แหละเนาะว่า หาไก่ตัวเมียให้หน่อยสองตัวเนาะไก่แม่สาวนี่ ก็จะเป็นไก่แข้งหน้าครับนี่ มีหนึ่งตัวนี่ เราก็จะใส่กิ๊บล็อกไว้ให้เนาะหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งก็ น่าจะนี่ครับ ตัวนี้เป็นสายปอวุฒเนาะปอวุฒปอวุฒตัวนั้นก็เป็นของโกเซมเนาะนี่เราจะล็อกไว้ให้สองตัวครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ จะมีเวลามาเอาที่บ้านเนาะโอ้หนีเที่ยวอีกแล้วเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วโดนหมาเอาไปรับประทานแล้วเนี่ยหนีเที่ยวเนี่ยไก่หนุ่มโอเค เดี๋ยวค่อยจับเข้ามาครับ ตอนนี้ ให้อาหารไก่ไปก่อน โอ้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 ข้าวเปลือกโอ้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 เอาเอาเอาหวานข้าวเปลือกกันครับเอาไปโอ้ไปเพียบเลย ก็ที่จะใช้เนาะคอมเมนต์มาถามว่าไก่ที่จองไว้สามตัว ก็มีตัวนี้รู้สึกว่าปีกเขาจะไม่ค่อยดีแล้วครับ เพราะว่าเขานี่ครับ เขาทะเลาะกันปีกเขาก็จะมีตำหนิไปแล้ว ตัวหนึ่งนี่ ปีกไม่ค่อยดีแล้ว ก็เหลือสองตัวเหลือตัวนี้ ตัวนี้กับ ตัวนี้ครับนี่สองตัวเนาะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอาให้อ่ะ หัวอาหารหน่อย อาหารเสริมอาหารเสริม มานี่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 ก็จะวุ่นวุ่นหน่อยเนาะเพราะว่าไก่เขาก็หิวอะหิวข้าวเนาะวุ่นวุ่นหน่อยนะเอาหิวข้าว นี่ก็ลูกเจี๊ยบ ลูกไก่ ลูกไก่ ลูกเจี๊ยบ แม่เข็มทอง แม่เข็มทองเดือยยาวมากครับไม่กล้าปล่อยวันนั้นผมปล่อย ออกมาเดินเล่น เตะลูกไก่ตุยเลยหัวแตกตุยเลยครับโอ้เสียดายเลยผมไม่กล้าปล่อยออกมาเลย เดือยเขายาวแล้ว อ้าวนี่ออกไปข้างนอกนี่อดเลยนี่เพื่อนๆได้กินอาหารนี่อดเลย อ้าวเดี๋ยวจับเข้ามา เอ้า ก็ ประมาณนี้แหละครับไก่ ชาเขียวชาเขียว ชาเขียวจูเนียร์ ชาเขียวจูเนียร์ครับ น่าจะดีครับ น่าจะดี <laughs> ก็ไก่หนุ่ม ก็ โทรมาสอบถามได้เลยครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาถามเนาะ โทรมาสอบถามได้เลย 0934468325 เนาะ ไก่หนุ่มก็จะมีนี่หนึ่งตัวครับ ไก่หนุ่ม หนึ่งตัวตัวนี้ก็จะเป็น ไก่7 เดือน 7 เดือนกว่าเนาะ จะเข้า8แล้วแหละ แล้วก็มี ไก่หนุ่ม10 เดือน แล้วก็มีไก่หนุ่ม9 เดือน ไก่หนุ่มเนาะตัวนี้รู้สึกว่าจะรอยเล็ก เป็นแม่เสรียงรอยเล็ก น่าจะเป็นรอยเหนือ ก็จะมีเจ้าแข้งคดไก่รอยโตหน่อยเนาะ28ไก่9 เดือน28 9 เดือน10 เดือนนี่แหละครับ จะมี เสรียงหัวจุกตัวนี้จะออกเตี้ยๆหน่อย ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่ ออกเตี้ยๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นไก่มีตำหนิเนาะ ปีกเขาไม่ค่อยดี ไก่ตำหนิ ไก่หนุ่ม เข้า 8 เดือนครับ เข้า 8 เดือน ก็มีไก่หนุ่ม ลูกชาเขียวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เข้า 8 เดือนเหมือนกัน ตัวนี้อดใจไม่ไหว ลองเช็คดูครับ เช็คสองรอบแล้ว ดีครับ ดี <laughs> ดีเลยแหละ อดใจไม่ไหวก็ลองเช็คดูเนาะ สองเที่ยวแล้วดี เอา ขออนุญาตให้ข้าวไก่ก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ